วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดอกเตอร์เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานการประชุมติดตามแนวโน้มสถานการณ์น้ำ และแถลงข่าวการบริหารจัดการน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ โดยมี ดอกเตอร์ทองเปลวกองจันทร์ อธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรมชลประทาน ตลอดจนผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ ณ ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ อาคาร เก้าสิบเก้า ปี หม่อมหลวงชูชาติ กำภู ดร.ทองเปลวกองจันทร์ อธิบดีกรมชลประทานกล่าวว่า จากการรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยา ประเทศไทยอาจได้รับผลกระทบจากพายุโนอึล ในช่วงวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กันยายน กรมชลประทานจึงได้เตรียมความพร้อม โดยให้กรมการชลประทานทุกแห่ง เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจมีผลกระทบต่อพื้นที่ ทั้งในและนอกเขตชลประทาน พร้อมปฏิบัติตามแนวทางการบริหารจัดการน้ำหลาก ด้วยการกำหนดพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย กำหนดผู้รับผิดชอบในพื้นที่ต่างๆ วิเคราะห์ติดตามสถานการณ์น้ำ รวมทั้งประสานงานกับหน่วยงานระดับท้องถิ่น เพื่อให้สามารถเข้าช่วยเหลือพื้นที่ได้อย่างทันท่วงที อย่างไรก็ตาม แม้จะมีปริมาณฝนตกเพิ่มในบางพื้นที่แล้ว แต่ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำยังคงมีปริมาณจำกัด กรมชลประทานได้กำหนดแผนการบริหารจัดการน้ำ ภายใต้ภาวะน้ำน้อย เน้นส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นหลัก พร้อมบริหารจัดการน้ำท่าในแหล่งน้ำธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด